สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆไปแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดแม่ต๋ำนะครับกฐินสองห้าหกหนึ่งก็คือเป็นวัดแม่ต๋ำรุ่นแรกนะครับ ปัจจุบันออกไป สามสี่ รุ่นแล้วนะครับผมเหรียญนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าซาติน รุ่นนี้นะครับออกใหม่ๆก็มีเก๊มามากมายนะครับแต่ว่าเหรียญเก๊ทำไม่สวยนะดูแป๊บหนึ่งก็ถ้าเคยเคยเห็นเหรียญแท้ก็จะรู้แป๊บเดียวไม่ต้องส่องกล้องก็เห็นนะครับว่ามันเก๊ แต่คนหลายท่านนะครับไม่เคยไม่เคย ยังไม่เคยเห็นของจริง ก็นึกว่าของเก๊เป็นของจริงนะครับซึ่ง ความสวยงามโค้ดเคิร์ดอะไรก็ไม่มีนะครับผม มาถามร้านผมบ่อยๆผมก็ปวดหัวนะฮะขี้เกียจจะตอบแล้วนะครับเบื่อ จริงๆแค่ดูโค้ดดูอะไรไม่ศึกษานะครับเวลาเช่าพระเสียตังค์ฟรี นะครับเอาของเก๊มาซื้อขายกันไม่ได้นะไม่มีใครซื้อ นะครับอยากขายคนก็ไม่มีคนซื้อนะครับของรุ่นแรกเนี่ยนะครับเกจิ ที่ทำให้เกิดความนิยมนะครับเช่าบูชากัน นะครับ มีลูกค้าต่างชาติเช่าออกก็เพราะว่ามีเกจิดังๆนะครับนอกจากความสวยงาม ของเหรียญแล้วก็ยังนะครับ มีเกจิดังๆถึงเจ็ดท่านนะครับ อัดพุทธคมเข้าไปนะครับก็มีหลวงพ่อรักษ์ นะครับเจ้าคุณรักษ์วัดสุทธาวาสวิปัสสนา นะครับ หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวงนะครับครูบากฤษดานะครับวัดสันพระเจ้าแดง ครูบากฤษดาเนี่ยวัตถุมงคลท่านมีราคาสูงมากนะครับผมแล้วก็ท่านเสกแต่ละวัตถุมงคลเนี่ยจะศักดิ์สิทธิ์มากถ้าใครไปดูนะครับ นะครับแล้วก็แพงมากนะวัตถุมงคลท่านแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์สูงอย่างเช่นเอาไปตัด ลุงเลิ้งอะไรได้ด้วยนะครับอย่างพระกริ่งท่านเนี่ยนะครับ แล้วก็องค์ที่สี่ที่เสกนะครับวาระที่สี่ก็ครูบาอินตาวัดศาลานะครับ องค์ที่ห้าแล้วก็เป็นสุดยอดพระเกจิทางด้าน ท้าวเวสสุวรรณนะครับคนหา ท้าวเวสสุวรรณท่านเยอะแยะมากมายแล้วก็ครูบาจันทร์นะครับ วัดน้ำแป้ง นะครับสุดยอดเลยนะครับผม องค์ที่หกก็เป็นครูบาบุญรอดนะครับ วัดบุญยืน องค์ที่เจ็ดครูบาอินสมวัดศรีดอนมูลนะ เห็นไหมเยอะแยะมากมายแล้วก็เหรียญก็สวยสดงดงาม นะครับดูความละเอียดของเหรียญ การดีไซน์ นะครับการออกแบบ ลักษณะของพุทธศิลปะพุทธเทวศิลป์ สวยงดงาม ข้างหลังก็เป็นตุงนะครับแล้วก็เป็นหงส์ ศิลปะทาง เหนือนะครับผม มีต่อโคตตัวอุ แล้วก็เลของค์นี้หมายเลขสวยนะฮะสองแปดแปด บวกกันได้แปด ลงท้ายแปดนะครับผมผมให้ดูขอบเหรียญไว้ เผื่อท่านใด เราไปดูเหรียญเกมมาจะได้มาเทียบขอบได้ นะครับผมจะไม่ตอบนะครับคุณไปเทียบนะครับใครเอาเหรียญเกมมาไปเทียบเองนะฮะ นั่งเทียบจนก็รู้แล้วขี้เกียจตอบนะครับ ของเหรียญเก๊เนี่ยเขาก็จะมั่วเป็นของพ่อรวยวัตโกอะไรเงี้ยมั่วซั่วนะครับ นะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆนะกล่องก็จะ สีเริ่มหลุดล่อนแล้ว นะครับ กฐินสองห้าหกหนึ่งวัดแม่ต๋ำ ที่วัดไม่มีนะครับผมไปหลายรอบไม่เจอ ไม่มีวางเลยนะครับผม คือทางเจ้าวาดทางอะไรท่านเก็บหมดเลย อาจจะมีเหลือไม่เหลือไงผมไม่ทราบแต่ไปเห็นที่วัดไม่มี นะครับที่วัดไม่มีแล้ว นะครับถ้าสนใจ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ